ข่าวด่วนเลยนะครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามช็อกกันเลย หลังจากวอลเลย์บอลเวียดนามทำช็อก หลังจากเวียดนามนั้นมีการสั่งแบนดังทีฮงหรือว่าตู้แช่ไปตลอดชีวิต ทำชาวเวียดนามบางคนรู้สึกช็อก รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้ากันเลยเดียว เหตุการณ์ในช่วงนี้ของวอลเลย์บอลเวียดนามมันมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่คาราคาซังอะไรไม่รู้นะครับ หลังจากมีกรณีดังทีฮงไม่ผ่านคุณสมบัติในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ของประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วทำให้กรณีนี้ทำให้เวียดนามโดนปรับแพ้ทุกกรณีไปเลย แล้วในกรณีดังทีฮงนะครับ โดยข่าวล่าสุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามมีการประชุมด่วน แล้วได้ข้อมติเป็นเอกฉันท์นะว่าแบนตู้แช่หรือว่าดังทีฮงไปตลอดชีวิต โดยไม่อนุญาตให้ดังทีฮงลงเล่นในวอลเลย์บอลลีกที่ประเทศเวียดนามในปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงยังมีการห้ามเข้าร่วมรายการต่างๆ ในระบบของสมาพันธ์นับแต่นี้เป็นต้นไป ทำให้ดังทีฮงนั้นโดนแบนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่าชาวเวียดนามบางคนอาจจะสุดแสนเสียดายแต่กฎก็ต้องเป็นกฎนะครับ ซึ่งมีมติอย่างนี้ดังทีฮงนั้นก็ต้องโดนแบนไปตลอดชีวิต แต่หลังจากมีกรณีดังทีฮงหรือว่าตู้แช่ไป ทำให้ในกรณีเหงียนที่พิเตียนว่าตู้เย็นนะครับทำให้มีความเสี่ยงในการโดนตรวจมากเลย หลังจากสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามบอกว่าจะมีการตรวจเพศสภาพตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป เอาละครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันเลยนะครับ ว่าพวกเขานะมีทัศนคติและความเห็นกันยังไงบ้าง ในเรื่องกรณีที่แบนดังทีฮงว่าตู้แช่ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากโดนแบนไปตลอดชีวิตเลยนะครับ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านแรกเลยครับ คนนี้รู้สึกเสียดายมากเลย แล้วเหตุผลในการโดนแบนมันคืออะไรครับทุกคนทำไมไม่มีการประกาศเหตุผลล่ะ ผมอยากรู้ว่าในกรณีดังทีฮงน่ะโดนแบนเพราะอะไรกันแน่ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้ก็รู้สึกเสียดายไม่น้อยเลย ช่างน่าเสียดายพรสวรรค์ของนักกีฬาคนนี้จริง ซึ่งนักกีฬาคนนี้มีทั้งพรสวรรค์ มีทั้งความพยายาม มีทั้งความมุ่งมานะ และขอให้เธอน่ะประสบความสำเร็จในอนาคตนะในอาชีพอื่น ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิมเพื่อพัฒนาตัวเธอต่อไป คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ ถ้าเธอคนนี้ไว้ผมยาวนะ เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก มันเป็นบุคลิกของเธอต่างหากอะช่างน่าสงสารเธอจริง คนนี้ถามเหตุผลนะครับ ว่าเหตุผลของดังทีฮงน่ะโดนแบนเพราะอะไร คอมเมนต์คนต่อไปครับ ด้วยเหตุผลนี้ที่ดังทีฮงน่ะโดนแบนไปตลอดชีวิต ด้วยเหตุผลจริงๆของเธอน่ะโดนแบนเพราะอะไรกันแน่ ซึ่งยังไม่มีใครตอบเรื่องนี้ได้ คนนี้ว่าเหมือนสารภาพไปในตัวเลยครับ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดังนั้นแล้วการพิสูจน์อย่างนี้การโดนแบนอย่างนี้ ดังนั้นเธอน่ะน่าเป็นเด็กผู้ชาย ช่างน่าเสียดายนักกีฬาคนนี้จริง คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ แมตช์ที่เจอกับไทยน่ะมันคือหายนะของเวียดนามอย่างแท้จริง จากกรณีเหงียนที่บิดเตียนน่ะเธอทำให้ดังทีฮงน่ะโดนแบนไปในที่สุด ช่างน่าสงสารเธอจริง คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับได้กล่าวว่า จากกรณีชุดเล็กที่ดังทีฮงน่ะโดนแบนไปในที่สุด แล้วอย่างกรณีเหงียนที่บิดเตียนชุดใหญ่ของเวียดนามล่ะ เธอน่ะจะโดนแบนที่สมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามไหม สมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะคุณน่ะต้องมีการเปิดเผยความโปร่งใสในการตรวจความจริงสิ ว่าเหงียนที่บิดเตียนน่ะเธอเป็นผู้ชายว่าเป็นผู้หญิงกันแน่ ต้องทำให้สาธารณชนก็ประเทศไทยนะรู้ว่าวอลเลย์บอลเวียดนามของผู้หญิงน่ะมีความโปร่งใสมากแค่ไหนกัน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ หลังจากเหตุการณ์ดังทีฮงก็เหงียนที่บิเตียน ผมนั้นมีความสนับสนุนอย่างยิ่งเลย ในการตัดสินใจในสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนาม คุณน่ะต้องมีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องเพศสภาพ พวกเขาน่ะเป็นผู้ชายว่าเป็นผู้หญิงกันแน่ คุณน่ะอนุญาตให้ลงเล่นในการแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงได้ไง ถ้าเกิดมีข้อสรุปที่ไม่มีความโปร่งใสและเป็นธรรม สมาพันธ์แล้วก็ทีมชาติอ่ะคุณจะรับผิดชอบยังไงกับนักกีฬาคนอื่น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในส่วนกรณีเหงียนที่บิเตียนน่ะเราน่าจะแบนเธอบ้างนะ เธอน่ะไม่มีความโปร่งใสยุติธรรมอะไรเลย ถ้าเกิดเหงียนที่บิเตียนน่ะเธอไปเล่นต่างประเทศน่ะ เธอน่ะก็ต้องทำอะไรให้แน่นอนว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิง คนนี้ว่าอยากให้ตรวจเพศสภาพไปเลยครับ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเกิดใครมีการตรวจเพศสภาพไม่ผ่านนะ คุณก็ต้องแบนไป ถ้าเกิดเธอน่ะทำถูก เธอน่ะสมควรได้รับการยกย่อง คอมเมนต์คนต่อมาครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนๆของวอลเลย์บอลเวียดนามนะถึงไปด่า เอฟ ไอ วี บี ล่ะ โดยการด่าอย่างนี้นะ มันทำให้ภาพลักษณ์ของเวียดนามนะแย่ลง คอมเมนต์คนต่อมาครับ จากกรณีดังทีฮงก็เหงียนที่บิเตียนนะดังทีฮงนะดูแมนมากกว่าเหงียนที่บิเตียนอีก อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ชายว่าเป็นผู้หญิงกันแน่ ฉันหวังว่าเรื่องความอ่อนโยนความอ่อนช้อยนะเหงียนที่บิเตียนนะจะมีมากกว่าดังทีฮงอีก แถมยังมีการสนับสนุนมากมายในเรื่องตำแหน่งและการงาน และทุกคนน่ะถ้าเกิดเหงียนที่บิเตียนมีการชี้แจงว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิง แต่เธอน่ะไม่มีการตรวจเพศสภาพ เราน่ะก็ต้องมีการจะเป็นที่แบนเธอหรือไม่ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันคิดว่าเหงียนที่บิเตียนน่ะมีความหลีกเลี่ยงในการตรวจเพศสภาพของตัวเอง ดังนั้นประเทศเวียดนามน่ะควรจะแบนเหงียนที่บิเตียนน่ะให้หมดไป โดยกว่าเธอน่ะจะมีการตรวจเพศสภาพของตัวเองว่าเธอน่ะเป็นนักกีฬาหญิง ซึ่งเราน่ะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตรวจเพศสภาพน่ะเป็นอันดับแรกเลย ในความคิดของผมนะเหงียนที่บิเตียนน่ะเธอน่ะไม่สมควรอนุญาตในการลงเล่นในวอลเลย์บอลหญิงที่ประเทศเวียดนามอีกต่อไป คอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านนี้ก็บอกว่าดังทีฮงน่ะยังโดนตรวจได้ แล้วทำไมเหงียนที่บิเตียนน่ะทำไมโดนตรวจไม่ได้ล่ะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในกรณีทดสอบดังทีฮงนะเธอน่ะยังสามารถโดนแบนได้เลย แล้วกรณีการตรวจเพศสภาพของเหงียนที่บิเตียนน่ะเธอน่ะต้องมีความชี้แจงในความโปร่งใส ซึ่งเธอน่ะต้องเอาหลักฐานเธอน่ะเป็นผู้หญิงมาให้ดู คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับพอพวกเราด่าสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามแทบไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง ถ้าเกิดไม่มีกรณีดังทีฮงนะ พวกคุณน่ะคงไม่ทำอะไรสักอย่างเลย พวกคุณน่ะทำอะไรคลุมเครือมาตั้งหลายปีแล้วรอให้การแข่งขันในต่างประเทศน่ะลงโทษเลยยังไงกัน แล้วจะบอกว่าพวกเราน่ะโดนแบนเพราะว่าเอกสารอย่างเดียวก็คงไม่ใช่นะ นักกีฬาน่ะเคยทำผิดครั้งหนึ่งแล้ว แต่สมาพันธ์น่ะทำผิดเป็นแสนครั้ง ช่างน่าหงุดหงิดเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าแม้ว่าอีกคนหนึ่งจะโดนแบนแม้ว่าอีกคนหนึ่งจะทำตัวแปลกๆแต่สมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะแทบไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเลย ใครกันแน่น่าที่แปลก คอมเมนต์คนต่อไปครับ โชคดีนะที่เหงียนที่บิเตียนน่ะยังไม่โดน เอฟ ไอ วี บี น่ะยังไม่โดนจับเพศสภาพของตัวเองเท่านั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเธอน่ะยังมีการแข่งขันต่อไป สมาพันธ์คุณน่ะต้องมีความโปร่งใสชัดเจนมากขึ้น คุณน่ะต้องทำให้วอลเลย์บอลของเวียดนามน่ะมีความโปร่งใสและสะอาด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันไม่เข้าใจว่ากรณีดังทีฮงน่ะจริงๆแล้วเธอน่ะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายกันแน่ แค่พูดคำเดียวว่าเธอน่ะเป็นผู้ชาย เธอน่ะก็ไม่สามารถเข้าร่วมในวอลเลย์บอลหญิงได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเธอเป็นผู้หญิงน่ะเธอน่ะโดนสาเหตุเพราะอะไรกันแน่ในการโดนแบนไปตลอดชีวิตปล่อยให้แฟนๆน่ะพูดแต่เรื่องแย่พูดแต่เรื่องแย่อะไรถึงขนาดนั้น คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ ฟังแล้วดูเศร้าจัง ในกรณีดังทีฮงน่ะโดนแบนไปตลอดชีวิต ผมน่ะขอพูดว่าเธอน่ะมีความซื่อสัตย์และยุติธรรม เธอน่ะไม่น่าโดนแบน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้ได้บอกว่าในกรณีเหงียนที่ปิเตียนนะเธอน่ะน่าจะมีการตรวจเพศสภาพของตัวเองด้วยนะ ดูอย่างกรณีนางทีฮงน่ะเธอน่ะยังมีการตรวจเพศสภาพของตัวเองเลย คอมเมนต์คนต่อไปครับวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเดี๋ยวนี้มันยากขึ้นเลยนะ วันใดวันหนึ่งนะถ้าเกิดเรื่องน่ะแดงขึ้นมา มันคงจบสิ้นแล้วในวันต่อไป แล้วถ้าเกิดสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะไม่ทำอะไรสักอย่างเลย คุณน่ะก็ต้องอับอายไปทั่วโลกแน่นอน ชัดเจนนะว่าขาวเป็นดำดำเป็นขาว ถ้าเกิดไม่มีความโปร่งใสเรื่องนั้นนะ ไม่ใช่ว่ากรณีดังทีฮงเนี่ยจะโดนแบนโดนปรับไปคนเดียว ซึ่งมันมีความโคตรน่าอายยิ่งไปกว่านี้ที่สมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะแทบไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับยังอีกเลยเนี่ย เธอน่ะโดนแบน ซึ่งฉันน่ะรู้สึกเสียใจเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ต้องชัดเจนและโปร่งใสมากกว่านี้ ซึ่งความยุติธรรมน่ะในการแข่งขันน่ะต้องมี คอมเมนต์คนต่อไปครับ ต้องตัดสินแบนไปตลอดชีวิตเลยว่าเธอน่ะแบนไปตลอดชีวิตเพราะสาเหตุอะไร คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับได้กล่าวว่าคนที่ป้องกันเธอมาตลอดชีวิตน่ะพวกคุณหายไปไหนหมดกันแน่เนี่ย พอมีเหตุการณ์อย่างนี้นะคงปิดหน้าปิดตาของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะต้องมีการปิดบังของตัวเองด้วย ถ้าเกิดมีการทำอย่างนี้ในเรื่องนานาชาติต่อไปนะ พวกเราเนี่ยจะรับมือกับพวกนี้ไหวหรือเปล่า ช่างน่าเสียดายพรสวรรค์นักกีฬาคนนี้จริง คอมเมนต์ท่านนี้ก็มีการบอกอีกว่าในกรณีตู้เย็นนะก็เหมือนกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในกรณีของตู้เย็นล่ะทำไมไม่ตรวจเหมือนดังทีฮงบ้าง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่วยเก็บกวดให้หมดด้วยนะ รวมถึงอีกคนหนึ่งล่ะ ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งไม่ตรวจนะคุณน่ะไม่ต้องให้เขานะลงเล่น คอมเมนต์คนต่อมาครับ จากกรณีดังทีฮงแล้วใครเนี่ยจะรับผิดชอบในสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามล่ะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เรื่องส่วนตัว เรื่องน้ำเสียง เรื่องกล้ามเนื้อกล้ามแขน เรื่องการโมเมนตัมในการกระโดด เธอน่ะน่าเป็นเด็กผู้ชายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม พูดได้เต็มปากเลยว่าเกี่ยวกับสโมสรน่ะก็เหมือนกัน พวกเธอน่ะไม่มีความสงสารเกี่ยวกับนักกีฬาคนอื่นเลยได้ไงกัน คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ โอ้โห มันไม่น่าเชื่อเลยนะ จริงดิ เธอน่ะเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในเรื่องราวนี้นั่นฉันนั้นรู้สึกเสียดายดังทีฮงที่สุดเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ แล้วกรณีเหงียนที่บิเตียนน่ะ เธอน่ะไม่มีการทดสอบ ไม่มีการบอกผลตัวเองว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายกันแน่ ทำไมคุณน่ะเก็บเรื่องนี้เงียบจัง สมาพันธ์ทีมน่ะ คุณน่ะไม่มีความละอายใจยังไงกัน ที่เหงียนที่บิเตียนน่ะต้องมีการทดสอบบ้างสิ ถ้าเกิดสมมติมันเป็นเรื่องจริงนะ เธอน่ะถ้าเกิดเป็นผู้ชาย เธอน่ะสมควรโดนแบนที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดเธอเป็นผู้หญิงน่ะ เธอน่ะสมควรได้รับการยกย่อง คอมเมนต์คนต่อมาครับ แค่ประกาศบอกว่านักกีฬาคนนั้นนักกีฬาคนนี้มีเหตุผลอะไรบ้าง ซึ่งเราเนี่ยคงไม่ถามอย่างนั้นหรอก ซึ่งบอกว่าน้องเนี่ยจะมีอนาคตที่ดีต่อไปนะ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม บุคคลน่ะไม่สามารถข้ามเพศได้ในการแข่งขันในวอลเลย์บอลชายและวอลเลย์บอลหญิง เพื่อความโปร่งใสยุติธรรมของนักกีฬา ถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนี้นะ คุณน่ะต้องสั่งแบน ต้องสั่งแบน ต้องสั่งแบน พวกคุณน่ะต้องมีความโปร่งใสชัดเจน จบเป็นครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังจากที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามสุดช็อกเลยนะครับ หลังจากกรณีดังทีฮงน่ะโดนแบนไปตลอดชีวิตแบบน่าเสียดายชาวเวียดนามเลย ชาวเวียดนามบางคนก็มีการเสียใจนะครับ ที่นักกีฬาคนนี้มีพรสวรรค์แต่เธอน่ะกลับโดนแบนไปในที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งมีความเสี่ยงมากเลยนะครับ อย่างที่ดังทีฮงน่ะโดนแบนไปเรียบร้อย แต่ก็มีความเสี่ยงที่เหงียนที่พิเตียนว่าตู้เย็นนะครับ ก็มีความเสี่ยงเช่นกันในการตรวจเพศสภาพของตัวเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอนนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน